เป็นไปได้ยังไง ยันสลายวิญญาณที่เขียนขึ้นจากหมึกเลือด เป็นเรื่องที่ไม่มีใครทำได้มาเป็นพันๆปี คนธรรมดาเช่นเจ้าทำไมถึงได้ มีอะไรยาก ภรรยาข้ายังเคยแยกสมุนไพรออกจากโอสถแล้วกลั่นเป็นโอสถชนิดใหม่ได้เลย ข้าก็แค่ใช้เลือดของข้ากลั่นแทนน้ำเพื่อแยกน้ำหมึกวิญญาณออกมาและใช้มันสร้างยันใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง ใช้น้ำเป็นตัวแยกงั้นเหรอ คิดไม่ถึงว่าจะมีวิธีแบบนี้ด้วย ไม่สิ อานุภาพของหมึกวิญญาณที่แข็งแกร่งเช่นนี้ จนข้าเองก็ยังรับมือไม่ได้ หรือว่า หรือว่าเจ้าจะเป็น พวกเชียชิวในเมืองเชียนหยวนได้ถูกพวกเราจัดการจนหมดแล้ว ถือว่าเป็นการกำจัดภัยร้ายได้ ยินโย จิตวิญญาณของเจ้าเกือบโดนดูดกลืนไปแล้ว ตอนนี้จิตวิญญาณเพิ่งกลับสู่ร่าง พักผ่อนสักหน่อย ค่อยกลับเจียหลานเถอะ ข้าไม่เป็นไร แค่ร่างกายยังฟื้นฟูไม่เต็มที่เท่านั้น ตอนนี้เรารู้แผนชั่วของจงหลี่เมี่ยแล้ว ต้องรีบกลับไปบอกทุกคน ได้ งั้นข้าจะอุ้มเจ้ากลับไป ลานทิศตะวันออกของสำนักศึกษาเจียหลาน การทดสอบครั้งนี้ได้จบลงแล้ว ผู้ที่เข้าร่วมการทดสอบครั้งนี้ นอกจากศิษย์ของเขาและหยุนเฟิงสองคนนี้หายตัว หาตัวไม่พบ คนอื่นๆล้วนกลับมาหมดแล้ว ศิษย์สองคนนั้นจากเขาและหยุนเฟิงช่างไม่รู้จักชั่วดี ท่านนักพรหมประลองกระบี่ก็บอกแล้วว่าห้ามเข้าไปในเมืองเชียนหยวน แต่สุดท้ายสองนั้นก็บุกเข้าไป เกรงว่าคงได้ตายอยู่ที่เมืองเชียงหยวนนั้นแล้ว ก็ใช่น่ะสิข้าว่าไม่ควรให้ศิษย์ของคาโลหยุนเฟิงเข้าร่วมตั้งแต่แรกแล้ว ใครๆก็รู้ว่าคาโลหยุนเฟิงเป็นยอดเขาที่มีความสามารถด้อยที่สุดในสำนักเจียหลาน แค่ช่วงนี้ทำการค้าขายรุ่งเรืองจนมีหินวิญญาณจำนวนมาก แต่ไม่ได้หมายความว่าจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นสักหน่อย ช่างเลวไหลสิ้นดี เกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกหยินโยไม่กลับมาเพราะพวกเขา คงไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกนะ วางใจเถอะ เมื่อก่อนพบเจออันตรายมามากมาย พวกเขายังผ่านมาได้ ครั้งนี้ก็ต้องเป็นเช่นกัน ใช่แล้วศิษย์พี่ไม่ต้องกังวลไป ข้าว่าระหว่างทางศิษย์พี่หญิงโยคงเจอร้านขายขนมหวานมากมาย และให้ท่านพี่เยหลี่ไปซื้อให้นางกินอยู่นะ เจ้าคิดว่าศิษย์หญิงโยของเจ้าเหมือนกับเจ้าหรือไง วันๆเอาแต่คิดถึงเรื่องกิน เอาล่ะตอนนี้ข้าจะประกาศชื่อศิษย์ทั้งสามคนที่ล่าอัดความชั่วร้ายได้มากที่สุด ข้าว่าก็คงเป็นไปตามคาด ต้องเป็นสามคนนั้นที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ในกลุ่มอยู่แล้ว จริงด้วย พวกเขาสามคนลงมือกำจัดพวกเชียวชิวมากที่สุดแล้ว ช่างเป็นแบบอย่างให้กับยอดเขาอื่นๆ ที่สาม มิงจื่อหยวนจากยอดเขาเฟิงเจียเฟิง ล่าอิดความชั่วร้ายได้เก้าชิ้น อ่า ดูสิ ข้าคงแพ้ให้กับสองคนนั้น แต่ก็ไม่เป็นไร ขอแค่พวกเชียร์ชิวไม่ทำให้ผิวพรรณอันผุดป่องของข้าเสียหายก็พอแล้ว ที่สอง ลัวจือหยาง จากยอดเขากระบี่หัวเฟิง ล่าอัดความชั่วร้ายได้สิบสามชิ้น ชิ ยังได้แค่ที่สองงั้นเหรอ ข้าแพ้ให้ฮานหลิวอี้อีกแล้ว สำหรับคนที่ได้ที่หนึ่งยังคงเป็นของยอดเขากู่หมิงเฟิง ฮานหลิวอี้ ล่าอัดความชั่วร้ายได้สิบห้าชิ้น ว้าว ศิษย์พี่หานได้ที่หนึ่งอีกแล้ว ศิษย์พี่หานทั้งรูปงามและทั้งมีความสามารถ ข้าอยากแต่งกับเขาจังเลย สิบห้าชิ้น ข้าทุ่มสุดชีวิตยังล่าไม่ได้สักชิ้นเลย ต้องฝึกฝนขนาดไหนถึงจะเทียบเท่าศิษย์พี่หานได้ ฉะนั้นต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลให้กับผู้ที่ได้ที่หนึ่ง แมวเมคา เชิญ เอ๊ะ ดูนั่นสิ นั่นไม่ใช่ศิษย์ของคาโลเยนเฟิงที่หายตัวไปหรอกหรือ ใช่จริงๆด้วย คิดไม่ถึงว่าจะมีชีวิตรอดกลับมาจากเมืองเชียนหยวนได้ น่าเหลือเชื่อจริงๆ แต่ดูสภาพแล้วนางดูไม่ค่อยได้สติ ส่วนเขา เสื้อคลุม เสื้อผ้าขาดลุ่ย ข้าคิดว่าคงหนีออกมาจากเมืองเชียนหยวนสุดชีวิตถึงได้อยู่ในสภาพนี้ ยินโย พวกเจ้ากลับมาแล้ว ศิษย์พี่เยี่ยมไปเลย ศิษย์พี่หญิงโยกับท่านพี่เย่หลี่กลับมาแล้ว คาโลยินเฟิงของเราต้องชนะแน่ ท่านวางข้าลงได้แล้ว ได้ เจ้าต้องระวังนะ ท่านนักพรหม นี่เป็นอัดความชั่วร้ายที่เราสองคนล่ามาได้ นี่ออกมาจากเมืองเฉียนหยวนได้ก็ถือว่าไม่เลวแล้ว นี่ยังจะจัดการกับพวกเฉียวชิวด้านในได้อีกงั้นหรือ ข้าไม่เชื่อหรอก ข้าก็ไม่เชื่อ ข้าว่าที่ใส่ถุงคงอายว่าล่าอัดความชั่วร้ายมาได้น้อย และใส่ถุงมาจะได้ไม่มีใครเห็นนะสิ ในถุงอาจจะไม่มีสักชิ้นเลยด้วยซ้ำ นี่ออกมาจากเมืองเชียนหยวน ทั้งยังสามารถฆ่าพวกเฉียวชิวได้อีก น่าสนใจดีนี่ ข้าก็อยากจะรู้ว่าพวกเขาจะล่ามาได้สักเท่าไหร่ ไม่มีทางที่จะได้เยอะกว่าพวกเราสามคนนะ เรื่องนั้นเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นผลลัพธ์ก็ไม่มีอะไรให้ต้องกังวล ข้ารู้สึกว่าในถุงนี้หนักมาก หรือว่าจะเป็นอัดความชั่วร้าย เรื่องนั้นเป็นไปไม่ได้ ในถุงหนักขนาดนี้จะต้องกำจัดพวกเชียวชิวทั้งหมดเมืองถึงจะได้ขนาดนี้ ทั้งนางพบเป็นอะไรไป เหมือนตกตะลึงอะไรบางอย่าง หรือว่าพวกเราเดาถูกว่าข้างในไม่มีอะไรเลย ทำให้ท่านนั้นพบถึงกับอึ้งไป นี่เป็นอัดความชั่วร้ายของทั้งเมือง ขอข้าคิดก่อนว่ามีจำนวนเท่าไหร่ ฮะ ทั้งเมืองเป็นไปไม่ได้ เจ้าคิดว่าพวกเชียร์ชิว ทั้งเมืองเชียนหยวนเกิดมาจากสารหรือไง ถึงได้ฆ่าง่ายขนาดนั้น จริงด้วยเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด พวกเจ้าบำเพ็ญเพียงมาน้อย จะสามารถฆ่าพวกเชียร์ชิวทั้งเมืองได้อย่างไร ท่านก็คิดเหมือนกันใช่ไหม ท่านนักพรบ ไม่ นี่เป็นอัดความชั่วร้ายของเชียร์ชิวทั้งเมืองเฉียนหยวนจริงๆ เอ๊ะ เจ้าลืมแล้วหรือ ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองชิ้น อ๋อ จริงด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เยอะขนาดนี้เชียวหรือ ทั้งหมดเป็นฝีมือพวกเจ้าสองคนกันหรือ น่าเหลือเชื่อ จากความสามารถของพวกเราทุกคนฆ่าพวกเชียร์ชิวที่โหดเหี้ยมนั้นได้ห้าคนก็ถือว่าเก่งมากแล้ว แต่นี่เป็นพวกเขาสองคน กลับฆ่าล้างเมืองพวกเชียร์ชิวได้ ฮึม การทดสอบในครั้งนี้ผู้ที่ได้ที่หนึ่งคือหญิงโยและจวินเย่หลี จากยอดเขา ลัวหยุนเฟิง การแข่งขันครั้งนี้ยอดเขาลัวหยุนเฟิงเป็นผู้รับชัยชนะ เย่ เย่เสียพี่หญิงโยและท่านพี่เย่หลีสุดยอดไปเลย เสี่ยวลิ่วจะให้ขนมหวานให้พวกท่านเป็นรางวัล โชคดีจริงๆที่คารายุนเฟิงของเรามีพวกเจ้าอยู่ โชคดีจริงๆ ครั้งนี้พวกเจ้าทำได้ดีมาก รางวัลนี้พวกเจ้าจะได้รับคือแมวเมคา รับไป ขอบคุณท่านนักพรบ ว้าว น่ารักจัง หญิงโยรีบเอาแมวเมคาไปไว้ที่จุดตันเถียน ให้จุดตันเถียนดูดซับพลังวิญญาณเหมือนครั้งก่อน อืม จวินเย่หลี่เยี่ยมไปเลย วันนี้ข้ามีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักเพิ่มอีกตัวแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีสัตว์เลี้ยงน่ารักแบบนี้ได้เพิ่มอีกเมื่อไหร่นะ ในเมื่อเจ้าชอบงั้นข้าจะช่วยเจ้าตามหาที่เหลือให้พวกมันอยู่เต็มสวนเจ้าเลย อืม แย่แล้ว เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ท่านนักพรบเกิดเรื่องใหญ่แล้วขอรับ ลูกศิษย์ทั้งหมดของยอดเขาเฉาเทียนเฟิงกลายเป็นเซียซิวไปหมดแล้วขอรับ ทุกคน ทุกยอดเขาถูกโจมตีจนได้รับความเสียหายอย่างหนัก เจ้าว่าเลยนะ เป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง ท่านนักพรบท่านรีบหาวิธีช่วยเร็วเข้า เมื่อสามวันก่อนข้าสัมผัสได้ว่าท่านผู้เฒ่าจงหลี่ของตระกูลข้าได้ตื่นขึ้นมาแล้ว ในที่สุดตระกูลจงหลี่ของข้าก็เป็นตระกูลบำเพ็ญเซียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในไตลา เมื่อเป็นแบบนั้น ตอนนี้จะต้องกำจัดพวกเจ้าทิ้งเสียก่อน